สามตัวนี่
โอ
ส่วน้นั้นเด้ที่บ่ได้บอกครบเด้
เคยคิวเคยโชคเคยหมันกับอันเลขตัวนี้
ให้แต่ตัวเดียว แมนมันออก356กันแล้วก็จำได้เลย
ครับ
มันออก856แล้วมันก็มา6ไอ้ประมาณ356มันออกตัวเก่า
ครับ
นี่แหละให้653ตัวนี้แหละ
อืม
กลับมาอีกบ่
มาจุด กลับมาอีกบัดเดี๋ยวที่มาเล่าวคือมาไทยบุบ่รู้คือกันเด้อ
เออ
แต่ว่าตามหัวไทยแม่นบ่อาจารย์
แม่นเอาฮอดไทยโลด
อย่าทิม
โอ้
แท่งตั้งเธอ้เลยอยู่
โอ เอามาตามแนวทางรัฐบาลไทย
ตามเก่าอยู่
เนาะหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมานี่ยินข่าวว่า96เขาเจ้าตามเล่า
เอ
ตาม
อแม่น
เล่าหั่นละ
เขาเจ้าตามเล่า
มันบ่ ออกเล่าแบบอะไรให้ไทยต่อ
ก็เลยตามฮอดไทยเด้อตี
ไทยก็เลยได้เลย 96
ถือกันฉะนั้นเลย96ก็ได้
คือถึงไทยแล้วก็มาต่อเล่าอีก
โอ้ กินเหง้าเลยตัวนี้
เล่าก็
ให้ว่าฟ้อนแล้วฟ้อนอีก
เล่า หัวทั้งเพื่อนบ้านทั้งในดังในบ้านมา
ปาด
ม่วนกุบเมีย
กินบ่บกเลยตัวนี้
บ่เคยเห็นนักเที่ยดอกเขาซี่โถนี่
โอ้
เขาได้สามตัวสองเที่ยเนาะหมายว่าเขาซี่โถว้ายว่าฉัน
อ่ะ
ปาดปาดปาดสุดดอก
โอ
มาเขาคักเขาเนี่ย้อะไรวะดิ
ว้ายนี่แหละปูนี่แหละล่ะพอดีมือเรียกออกกันละ
อืม
อ่ะ
มือเล่า
ครับ
บอกเขาจะบ่ได้มือเลี้ยงเดี๋ยวได้พักกันดาวโลดสุดดอก
โอ
เออ้
ตามหาแล้วก็บอกปูเด้อสุดดอกไปปุ่นเมี่ยงล่าของมือเลี้ยงสุดดอกชิ้ได้เทพปุ่นนี่
อืม โอ
เอาหลวงพี่ที่ว่าเลขตัวนี้
อาจารย์
ที่ว่าเคยได้โชคได้มานำรัฐบาลไทยนี่เลขตัวนี้ที่ว่าเคยถือนำ
แม่นก็ให้653เด้
โอ
ที่ตอน้นั้นที่บ่ได้บอกโยมนะที่มาที่แรกมันบ่
ครับผม
ให้เกตชุดนึงบ่ได้บอกตัวนี้
อ่า
บ่ได้ออกชุดโฮมเนี่ยอีกซองนึงให้ตัวนี้เพราะตัวนี้ตัวฝัน มันออก 356นั่นเด้
เออ โอ้สามตัวเลย
สามตัวนี้
โอ
ส่วน้นั้นเด้ที่บ่ได้บอกครบเด้
เคยคิวเคยโชคเคยหมันกับอันเลขตัวนี้
ให้แต่ตัวเดียว
เออ
แมนมันออก356กันแล้วก็จำได้เลย
ครับ
มันออก856แล้วมันก็มา6ไอ้ประมาณ356มันออกตัวเก่า
ครับ
นี่แหละให้653ตัวนี้แหละ
อืม
กลับมาอีกบ่
มาจุด กลับมาอีกบัดเดี๋ยวที่มาเล่าวคือมาไทยบุบ่รู้คือกันเด้อ
เออ
แต่ว่าตามฮอดไทยแม่นบ่อาจารย์
แม่นเอาฮอดไทยโลด
อย่าทิม
โอ้สามารถตามฮอดไทยเลย
เพราะว่า คันบอกเล่าก็ออกไส้ต่อหลด
อ่า
แต่คิดว่าออกก็ได้มันตรงคักไปกับเล่าไหม
เออมันจะ มันสิออกเล่าวเลยไปฮอดไทยอีกเพราะไทยอีกหลายมื้อ
อืม
แมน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 
เออ
อ่า
คิดว่า
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนตัวห้องท้องไปก่อน
เอาไปก่อน จับสลากเอาเป็นลอตเตอรี่ไปก่อน
เออเอาทุนไปก่อน
อืม
อืม
ลอตเตอรี่ก่อน
เอาทุนไปใส่ไทยก่อน
โอ
แต่ว่าเอาเดี๋ยวก่อนนั่นละเดี๋ยวไก่หอดไทยเสียเทียนหนึ่งอยู่
้ อ่า
โอ้ครับผม
ที่บวชรวยเทียนหนึ่งอยู่
โอ
ค่าความฝันมาประกอบ้อีก
ให้ผ่านเล่ากันท่านได้
อืม
อ่า
ฝันพร้อมที่อื่น
โอ
เออขั้น
ท่านได้ฝัน
้
ฝันตรงกับตัวนี้แล้วเนี่ย มีเท่าไหร่ยมเลยบ่บัดนี้
เนี่ยแต่ว่าปู่เพิ่นมาอยู่เพิ่นจะไปเฮ็ดพระสางอยู่
โอ้
ครับผม
เพิ่นว่าจะไปเฮ็ดพระสางอยู่นี่ล่ะอาจารย์เอ้ยท่านเพิ่นเฮ็ดพระสางนาคสิขึ้นตัวบักใหญ่เพิ่นว่าสิได้
น่ะ โอ้ รับสายใหม่เลยพี่น้อง
เอาสายใหม่ครับพี่ครับผม
โอ้เป็นได้ไหนเป็นได้ไหนพ่อ
เห็นระบบบัดนี้
เห็นไปเห็นไปฝันดีบ่อยู่นี่
บอกผมบ่ได้ยืน
พัดพี่อยู่นี่เพิ่นว่า
แต่ผมมาส่งไม่ออกเนี่ย
โอ้มาส่งว่าอันนั้นเพิ่นติ
ครับ
อ้าวพี่น้อง
สามารถวิจารณ์นี่ครับ
อืม
เวลาว่างก็ได้มาครับ
เอา
เอาไปอยากขอโชคขอพรพี่น้อง
สิเฮ็ดสิสร้างเท่านั้นพี่น้องนั่นเนี่ยเพิ่นจุดธูปเพิ่นเอาผลไม้มาไหว้เนาะก็เลย
ขึ้นดูชัดๆสิมาให้
เพิ่นมาไหว้
บอกพี่น้องนั่นมันนี่ล่ะที่ร่วมเฮ็ดนี่ให้เพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นน่ะมันแตกหมดแล้ว
แตกสำรวจเพิ่นเนี่ย
ซอยกันคนละ150
ผู้ใดได้โชคได้มันกะ
สิได้ขยายให้เพิ่น
มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกัน
เพิ่นให้เรื่อยๆอยู่ดอกปูนอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดภาษาอยู่
มันก็หลายปีแล้วล่ะ
แตกหมดแล้วเพิ่น
คุณพี่น้อง
มันจะได้ขยายออกมาจักหน่อย
อืม
งบประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่ละ
ก็
เพิ่นไม่ซะ
653บ่635
ว่ามัน653ละเบิ่งเราขยายเบิ่ง
653
3ละ
จุดมื้อเช้านี่สดๆร้อนๆพี่น้อง
ร้อนๆยังเที่ยงที่ลี่อยู่ยังบ่ทันได้พัดได้งอเลย
ให้ยูทูบมาถ่ายทำเลย
เอาตาม
เพิ่นก็ถือไว้บ่ให้เปื่อยเนาะ
สิมาสามตัวอีกเคยมาดินี่
เคยมาเด้สามตัว
เคยห้าฟ้าพี่
เคยมากเคย
ซับไปซับมาอยู่หั่น
ไม่ขนาดเล่าวังหันเนาะเพิ่นได้ไปจับไปให้เนาะ ไม่90
อยู่สักมั่งเลยเตี้ย
ว่าบ่เคยแตกเทียเด้อแต่ให้เลขมัน
เออ
บ่เคยเด็กที่โตบ่ได้เทีย
เออ
นะ
ตัดเถอะแม่
ท่านตัดแล้ว
นี่ปูนี่แล้วไปจับให้
ไปเลย
เอาตัดไปเลยที
โอ้
สวงก็เนาะ
จองไว้ก่อนเลย
โอ้ลีลาอยู่หั่น
รัฐบาลไทยน้ำร้อน
ใส่ให้เรียบร้อยตัวเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
มันออกคือกันเด้อ
โป๊ะมา53อีกเฮ็ดจังได๋
เรียกออกคือกัน
คือสิมา165นี่ซะแนวนี่
ตัดไปจังซี่ละ
คนนี้มันนอนเด้อ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคักแน่แล้ว
ตั้งแต่รถขี่มาก็ออกแล้วได้หัน
อ่า
ทั้งไงทั้ง
ไปพร้อมๆกัน
เออ
ตรงๆเนาะหา
เอาพี่น้องเห็นตัวใด
ไปจังไว้จังสิคักไปพุ่นน่ะปาดว่างไว้นะผู้เสือน่ะบ่
เออนี่แหละ
โอ้ขับไปเลย
ไปแล้วบาดเอาอยู่ไปแล้ว
บาทบ่เกลียดปวด
เออ
ข้าวไปเลย
อาจจะจังเลยปู
อ่า
แม่นๆเด้อปูเด้อ
อ่า
สิได้เทปูได้เนี่ยเพิ่นมัดซอยสมทบทุนแล้วบัดนี้ เออมือแล้วกระทินแล้วก็สิจัดการแล้วนี่สั่งของมายกมาซอยลงซอยเท
ทำไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ขยายออกมาอีก
อ้าว
เม็ดนึงสิ
นี่แปลออกมาจากเลขธูปพี่น้องเขียน
ครับลง
เขียน
จังบ่ต้อง
ทุบปูลงเลย
เขียนให้ชัดเจน
เป็นพัก เอ็มสร้าง
ตัดให้พร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
มันจะ
อ่า
เดี๋ยวสิว่าโอ้ดังแล้ว
เทศ
เออ
อ่า
บ่
ดังแล้วเขามาเห็นว่าที่
แม่นนี่มาต่องวดเลย
อืมอ
อืมครับผม
จุดมือว่านนี่เนาะเลี้ยงกันแสนแตก
ืม อ่า
ซึ่งนี่ก็สร้าง
โอ
อ่า
้
โอ้
นี่
ยมาซาเพิ่นเอิ้นมากินลาบอยู่
แห่งว่าเหล็กก็ได้
ล่ะ
อ่า
เกียบกับบ่มากินลาบนำว่าซั่นว่า
ปูนก็ได้ดิ
อ่า
โอ้ยข่อยเอิ้นข่อยก็
โอ้บดเอิ้นมากินอยู่บ่
กับบ่มาน้ำข่อย้เจ้า
โอ ยมาบ่ทันซะแล้วบาดนี้
อ่า
เออเพิ่นเอิ้น
อืม
โยมได้กินทอดเบียร์ไปแล้วโยมเบิดเบียร์
ผู้นี้โยมแม่ออกเพิ่นผู้นี้
เออ
3 ขวด
โอ
เออ
อื้ม
นั่งเบิ้งแต่แล้ว
ยข่อยละเสียดายหลาย
เออ
เออ
พอไว้มาพอดี
มาท่านมือเป็นล่ำเนาะ
ครับผม
เอาชุดนี้ไปพี่น้อง
อ่า
มือบนล่ำ
ชุดรัฐบาล
อ่า
พันล่ำมือบนล่ำแมงคัก
ไทยแต่ว่าไปลาวก่อนได้ครับ
อืม
FC ครับผม
อ
รัฐบาลไทยแหละพี่น้องวันที่ 1
ืม
ครับผม
พฤศจิกายน
อืม
เม็ดเดียว 653
โอ้
ตัดเอาตัดเอา
ครับผมอืม
บ่เป็นล่ำของบ่เนียน
เออเดี๋ยวนะปู
ล่ำ
หลวงพี่แขกหรือว่าปู่แขกนี่พี่น้อง
บ่ลงมาล่ำ
บ่
รถเป็นนักเทศน์ก็ได้
อ่านั่นแหละพี่น้อง
ยังว่าเราขึ้นล่ำก่อนต้องบวน
เข้าไปหาไว้
ไอ้จังวะ
อืม
เดี๋ยววัดสิบ้ามัวมัวมาบัดอ้าวดังแล้ว
ผมได้ยินเที่ยวเดียวแต่
พันแล้วพันว่าเบิ่งพี่น้องคุณ
ผมคงว่าต้องเงิน
ศา ลเก่า
ผมยินเที่ยวเดียว
ศาลเก่า FC นะ
เดี๋ยวผมก็รู้จัก
ศาลเก่าเพิ่นจะเทรอบพี่ละ
ล่ำคอล่ำมวน
อืม
นี่ พอมายังว่าพี่สิหานางล่ำมาพี่สิ
โอ้ยมอยู่ดิบ่อยู่ดิ
อืม
พี่บ่อู้เทมายาวๆพี่บ่
มาเอาพื้นบ่
เอาขึ้นเต็มรถแล้ว
บ่
เทไปใส่บุ
ค่อยเอาไปนั่นแหละโยม
เพิ่นว่าสิเฮ็ดตรงนี้ละเฮ็ดให้นางรำมารำว่าซั่น
เออ ให้ล้านนั่งล่ำล่ำได้พี่น้อง
เออ
เฮ็ดให้นางล่ำได้สิ
ผู้ใดนั่งล่ำเนี่ย
บ่ได้ให้ขึ้นมา
ขยายออก
เอาแอดจะถอยออกมาให้เมืองอีกเพีย
รำเพิ่งพี่ว่าซั่นว่า
สิ
เห็นบ่เพีย
อืม
ขยายออกมา
พี่นี่เพิ่นสิเทมาจังซี่ดิพี่น้อง
พุ่นแล้วฮอดพุ่นแล้ว
สมมุติว่านั่งล่ำผู้ใดมาก็ได้เพิ่นว่า
อื ม อ่า
สิ
ล่ำเลยล่ำถวาย
เฮ็ดโล่งอันนั้น
เอา
ผู้
แล้วก็
จังซั่น
ใดมีโชค
สิเฮ็ดโล่งนั้นเป็น
ละพี่น้อง
มีหมานี่เป็นเดือนนี่พี่
ห้าน
เนาะอันนี้
น้องยังเป็นดินอยู่เนี่ย
เลย
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC
เป็นไปได้ฮะก็สร้างไว้
แนวทางรัฐบาลไทยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอโค้งสุดท้าย
เท่ๆออกก็ได้วะ เพราะเฮาใส่
เลขเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เขาทั้งนี้บ่ล่ะ
เนาะเพิ่นจะฝันจังใดปูจะมาให้จังใด
เท่ทั้งนี้บ่
โชคมา
รอติดตาม
แนวทางการไทย
กดไลค์กดแชร์
ผู้ใดอยากโชคอยากหมานให้น้ำปูรอด
ให้พี่น้องพิจารณามึงเอา
อืม
เพิ่นจะไปเอามาให้ตลอดหั่นละเพิ่นว่า
เฮงๆปังๆครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เนาะ
ว่า
โศกมันหมาน
เอาไว้ไปต่อ
ตามนั้นครับผม
ผมก็ได้กินเดียวเลย มันก็ไปไกลเที่ยวเดียว
อ๋ออืม
เป็นสามตัวกับต้องคือนี่ครับ
อ่า
63 53
เออ
อ่า
6เนี่ย วนนี่ที่เหล็กบ่ไปใช้สำนี่
อ่า
ทั้งไทยทั้งลาว
อ่า
อีสังเกตบ้างวะ
เพราะว่าเด็กเล่า
ตั้งแต่ไปอยู่นี่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผม อืม
แม่นแม่นเนาะมื้ออื่น
อืม
แม่นมื้ออื่นนี่บาดก็สิได้อีก
เอาตามนั้นพี่น้องเนาะโชคๆมันมาลำลำเรื่อยๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คร
แล้วก็สิเล่นเทียบตัวรอดั
บ
คือว่า